สวัสดีครับสาวอีสาน
สวัสดีค่ะ
วันนี้พามาร้านอาหารเกาหลีนี่ เดี๋ยวไปถามแม่ค้าแม่ค้าเอาอย่างมึงไม่กิน 사모님 이거 뭐예요?
전복.
이거 비싸요?
어, 왜? 이거 비싸.
아, 한 마리 한 마리.
노래가 6마리 10,000원.
아, 여섯 마리 10,000원. หอยอันนี้หกตัวหมื่นหอยนี่หกตัวหมื่นสัส
저 팔잖아, 저기.
아, 저기요? 아, 이거요?
어.
여섯 마리 10,000원.
닭에 여가 삶으면 뭐 좋아.
아, 이거 생 그냥 먹어요? 이거 지금은 같이 그냥 먹어요? 아.
다음에 겨울에.
วันนี้มากินร้านเล็กๆเนาะ
อืม ตามกินยังก็ว่ามีดอกว่าที่กินแกงปลาก็ให้ตอนนี้พอได้อยู่ ร้านอาหาร
<laughs> จะกินแกงปลาก็บะมี
จะกินแกงปลามีบ่ตอนนี้พอได้อยู่นะ ร้านอาหารแบบไหนวะ กวยเราไม่ค่ากัน
เป็นร้านเล็กๆเนาะ
เรากำลังต้มหมูเสร็จอยู่ตอนนั้น
แล้วก็เลยต้มหนมเส้น
โอ้ หอยนางรมหอยอันนั้นนะหกตัว10,000
หกตัว10,000
หกตัว300ทุกตัวละ50 บาท แม่นบอก
ตัว50 บาท
ประจำบ้านเขาละ
มันเป็นหอยไง หอยนางรมอะ
มันที่แม่นหอยนางรมแล้วนั่นบ่แม่น งูคือกัน เดี๋ยวเท่านี้ละเนี่ยมีเติงค่ารถกลับห้องมาปุ๊ ซื้อหิวซื้อหิวอะไร
ยังอย่างก็ ผลไม้เอาเลย
จะไปซื้อหมึงหน่อยนะน้อยบางใดเขียวๆนะบ่เอาน้อยสุกเลยสิบอกเอาน้อยเขียวๆไป
อันนี้ดูเขียว
อืม จะกินส้ม
ชูเลย
어, 시원해.
아, 얼른 주세요. 아, 이거 맛있어요.
맛있어.
네. นี่ครับ น้ำก๋วยเนี่ยเหรอ
ก๋วยเตี๋ยว
ขนมเส้น
ขนมเส้นน้ำเย็นไหม
เป็นก๋วยเตี๋ยว อันนี้ก็เป็นกิมจินะเนาะ
อืม
นี่ก็เป็นกิมจิ
많이 면 맛없어.
นะ
많이 하면 안 돼.
เย่เย่감사합니 다
감사합니다 ใส่น้ำแข็งพ่อกินไปสาวอีสานเด้ออย่างบ่ฮู้อะ คนจักมันเรียกอย่างแต่เขาเคยกินอยู่มาเกาหลีตั้งหลายปีก็เคยกินอยู่ครับแต่
ก็ซ้ำนั่นแนงกุ๊กซูนล่ะขนมเส้นเย็นนะเนี่ยเป็นบ่ไอ้เอาซ่อนบ่บ่เอาซ่อนติ
บัว สดเลยใส่น้ำแข็งพร้อมนะครับนี่
เราว่าใส่น้ำแข็งหลายมันสิบ่แซ่บใส่น้อยเดียวก็พอว่าซั่นบ่แม่นดอกเราประหยัดน้ำแข็ง
<laughs> สาวสาวสาวนี่วางไว้ ตั้งเลยมันนี่ เส้นนะครับเดี๋ยวดูกล้องก่อน
มันมีนี่ไอ้มานี่เอากล้องมาเลยจะบอกพี่ๆอันนี้ก็ฟักทองน้อยที่เขานี่สลายหั่นอันนี้ไข่เจียวหั่นอันนี้นี่ผักแป้นคลุกน้ำมันหรือผักกุยช่ายอันนี้น้ำแข็งนี่ภาษาเกาหลีวรรณคำอ๋อลืม
อ๋อลืม
อ๋อลืมไปว่าน้ำแข็ง
นะลุยแล้วกินแล้ว
อันนี้ก็120
ไปจานกินแล้ว
บาทบ้านเฮาผู้ใดในใจเนี่ย
ไปจานโทษไปแล้ว
โอ้ย
ไอ้อย่าง
บ่อายหรอก
มีพี่คนหนึ่งเนาะวันนี้โอมาโรงพยาบาลก็เลยอยากจะนั่งคุยเพิ่นถามหา
ยาเบาหวาน
ยา เบาหวานครับเพิ่น
บ่ได้อันคอมเมนต์ไปพี่เพิ่นสงสัยพี่เพิ่นบ่เห็น
บ่ได้คอมเมนต์ไปเพิ่น น่าจะบ่เห็นเขาต้องมาตรวจนะครับเขาต้องมาตรวจเบาเหนือก็สาวอีสานตะกี้ก็ไปโรงพยาบาล
เอาถ้าพี่เป็นเบาหวานอยู่แล้วเอายาเบาหวานที่พี่มาจากไทยหรือว่าจากคลินิกอื่นจะเอามานำมาให้หมอเบิ่งแล้วพี่ก็มาตรวจสุขภาพจากหมอเพิ่นก็สิถามว่าพี่เป็นมาจากปีจากเดือนจากหยังแล้วอย่างของสาวอีสานนี่กำลังจะเป็นความดันได้6 เดือนเนาะย้ายโรงพยาบาลมาว่าหั่นหมอเพิ่นก็ถามเลยจะมาเป็นความดันได้จากเดือนแล้วว่าซั่น เขาก็ตอบนั้นแล้วหมอเพิ่นก็สิเอายาที่เขาได้มาน่ะจะเปรียบเทียบเบิ่งเพิ่นก็สิเบิ่งสุขภาพเขาถ้าบ่ดีเพิ่นก็สิเปลี่ยนยาให้ พี่ต้องไปโรงพยาบาลกันจ้ะไปตรวจเลย แค่เขายื่นพาสปอร์ตให้เขาเขาก็สิถามเขาว่า อันเสียเงินเท่านั้นเท่านี้บ่เป็นหยังน้อนะเนาะพยาบาลกับหมอเพิ่นก็สิเว้าดีอยู่จ้ะเพราะว่าเขาเป็นคนต่างชาติที่ได้เสียเงินหลายแหน่จักหน่อยแต่ก็บ่หลายเนาะ
เป็น
มื้อนี้สาวอีสานรวมถึงค่าตรวจค่ายาแล้วก็ประมาณ
50,000
1,500เนาะ
1,500
ถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณ1,500จะประมาณ50,000กว่าวอน
ประกาศเราคือขมนะบะ อันนี้ก็ขม
กิมจิคม
แต่มันถูกอันนี้4,000เลยเราเอิ้น ผมถ่ายคลิปอยู่แล้วก็เอิ้นครับ
เราอุตส่าห์เอิ้นเขาร้านมา
แล้วพี่เขาถามว่าแซ่บบ่ บ่ปานใด มันเหมือนน้ำต้มซื่อๆเนาะ
หอนต้มน้ำปลาร้ามื้อนั้นแซ่บกว่า
น้ำต้มปลาร้ามันแซ่บกว่ามันนี่หิวข้าวนั่นนั่นกี่ข้าว นี่กี่โมงกันเช้าจัง แม่นบ่ายสองบ่ายสองบ่ายสามแล้วนะ
อืม
เบ้าเหนือตื่นเที่ยงครับวันนี้ อร่อยหิวข้าว เดี๋ยวบ้านน้องมันไม่กินเนาะ มันบอก
ขอบคุณที่คอมเมนต์มาตั้งหลายคนเนาะกับพี่ยังเบาเมียนจะติดตามมาตั้งแรกคุณจะเบาเหนือสาวอีสานที่ช่องเขาเนาะเบาเมียนวันหยุดชูชกมาจุ่มแก้เขากับเบาเหนือก็น่ามาสั่น ชูชกเบาเหนือกับสาวอีสานไม่มีวันหยุดราชการจ้ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวนี้
ครับพี่เองเหรอ ไปทำ YouTube เหมือนกัน
อ๋อกับพี่ยังเพิ่นเฮ็ด YouTube คือกันเพิ่น
ต้องลูกอีสานออนทัวร์
ต้องลูกอีสานออนทัวร์ท่านจ้ะ เข้าไปเบิ่งช่องพี่เพิ่นนำแน่เนาะเพิ่นก็ใช้ชีวิตอยู่ในเกาหลีคือกันแต่เพิ่นอยากมาถ่ายคลิปนำอยู่ แต่บ่าวเหนือกับสาวอีสานหากันย้ายมาเฮ็ดงานหม่องใหม่เนาะ ก็เกรงใจเฒ่าแก่อยู่จ้ะ เอาจังหน่อยก่อน
เนี่ยมาที่ซื้อเหรอ <laughs> ย้ายคือเรียกเขามาถาม เนาะ แซ่บบ่
มา สาวอีสานกินยังแซ่บเลยจะเบิ่งหุ่นก่อน
เบาเหนือยังก็อร่อย เบาเหนือยังก็อร่อย ถ้าเปลี่ยน
มันไม่ขมเลยมันเค็มกิมจิแล้วนะ
เนาะ
อืม แล้วหั่นก็หมักเกลือแล้วเราเอามาคลุกเลยอะ
ลองดู
มันจะเค็ม
ไปแปลงหน้า น้องสาวเขานั่งอยู่หลังเขาอีกเลย <laughs> น้องสาวเจ้าของนั่นนั่งหลังแต่สาวแปลงหน้าเข้มเข้มมันเลย
ไม่ได้เค็มเลย
อร่อยอยู่เลยเนาะ ทีนี้ขอต้มน้ำอย่างเหรอ ไอ้ว่าต้มน้ำคือเนี่ยมันบอก
ต้มน้ำคืออย่างก็ปลาแห้งปลาอย่างต้มใช้สาลายบ้านเขานะแต่บ้านเขาไม่ใช่ผงชูรส
เหมือนที่ เนาะแต่ชาวจานทำนั่นชาวจานได้บอกขึ้นรถ
อืม
พี่มีชื่อ ปลาไข่หอย
อืม
ไข่หอยอย่างก็ หอยนางรม
อืม
เฮ้ย
ไม่ละ
แม่น ถ้าหอยนางรมก็มีฝาเหมือนกันที่ของนี่ออกที่ตุลานะแต่อันนี้มันเป็นหอย
พูดจักอะ
หอยมีฝานะมันจะไตเหมือนหอยทากอะ นี่ก็หอยทาก
โอ้ย หอยทาก
อ้าวแต่
มื้อนี้ตลาดนัดเยอะเลยหรือว่าตลาดปกติเพื่อนยังมันใหญ่
ตลาดปกติปกติ
ตลาดนัดเตียง อันเสียงหันเขาซื้อตัวละ1,900ถ้าอยู่ในจัง3,000 5,000ไม่ได้ขายกับเจ้าไปบ้านรถ
ถ้าเจ็บหัวเดี๋ยวไปถึงห้องบีบเลย โอ้สารที่ไม่ใช่มะนาววะ
ใช่ นั่นคนป่วยอะ อันนี้คนป่วยอะคนบ่ป่วยเริ่มบีบ อย่าลืมนะจ๊ะพี่ที่เป็นเบาหวานน่ะบ่ฮู้ว่าพี่เป็นมาแต่บ้านหรือว่าผัวมาเป็นอยู่นี่ ไปโรงพยาบาลเลยจ้ะพี่โรงพยาบาลหยังก็ได้โรงพยาบาลน้อยๆน่ะ แต่สาวอีสานกับบ่าวเหนือก็บ่ฮู้คือกันจะว่าเบาหวานภาษาเกาหลีเอิ้นหยังเนาะ
อืม
พี่ต้องโทรไปถามผู้รู้ก่อนก็เป็นแบบแฟนเกาหลีอย่างที่เพิ่นสามารถติดต่อได้นะ พี่แค่ถามเพิ่นว่าเบาหวานภาษาเกาหลีว่าจั่งใดพี่ก็ไปยื่นเลยจ้ะยื่นพาสปอร์ตพี่ บอกว่าพี่มาตรวจเบาหวานอยากได้ยาเบาหวานเอายาเก่าที่พี่เคยกินไปให้เพิ่นเปรียบเทียบเบิ่ง
อืม
ตอนนั้นจะสาวอีสานก็เอายาเก่ามาจากโรงพยาบาลเก่าคือกันแต่มื้อนี้หมอเปลี่ยนยาใหม่ให้แต่เพิ่นว่า เป็นส่วนผสมอันเดียวกันว่าซั่น
ถ้ามีใบ ถ้ามามันถูกกฎหมายเขาเอาใบพาสปอร์ตให้มันเลย
ใบพาสปอร์ต
แต่เขาถามมาว่ามึงมาจากปีเขาก็บอกเลยเขามากี่ปีเขาก็เป็นอย่างนั้นถ้าเขาบอกยอมตัวที่เขา
บ่ได้เกี่ยวจ้ะ
เขายอมตัวที่เขาเขา
ว่าแต่พาสปอร์ตเราบ่หมดอายุ
อืม เสียดายร้านนี้เนาะจริงๆถ้าแต่งไปร้านอาหารจะเหมาะเนาะ
เราไม่อยากขายกับข้าวเมื่อกี้เขาถามถึงแกงปลาแล้วว่าตอนนี้บ้านได้แกงเราก็สั่ง
แกงปลา15,000ก็ว่ามี
แล้วที่แกงย้ำเลยบุ
ยิงแนงเมียนก็บ่มี
อืม
จะไปกินจีเนาะ
อยากจะบอกเราหลายว่ากิมจิเราเค็มหลาย เราบอกกับมันจะได้อีกแล้ว เค็มไม่ดีเนี่ยไอ้เค็มบอก
เค็ม
เค็มจนขมจ้ะเนี่ย ทางเราเห็นเราว่าดีได้กินให้เรา
ไอ้ใครได้ตะกร้าป่า
หืม
ตะกร้าป่า
โอ้ยอยู่เดี๋ยวนะเดี๋ยวเขามาซื้อ
ไปละไปละแต่แบบขี้ข้าน แกงเนาะ
ซื้ออย่างฉัน
ไม่แกงเอาไปต้มมันฮ้อนนะ
อืม
มันไอ้ตัวไปก็ไอ้ซื้อป่ามาว่าอย่างก็นึ่ง เดี๋ยวซื้อพักไปพร้อมเนาะ จะกินนึ่ง
น่าจะห่วนเขาเนี่ย
เออ
โอ้ย
เขาตัดเป็นก้อนเป็นแก้มนึ่ง ห้องอีตาห้องเราไม่กินเนื้อ ทำคลิปไปก่อนเนาะ
โอ้โหกล้าเขากล้อง
น้องเขาบอกกล้าเข้ากล้องครับห้องมากินข้าว ไปห้องไปเอิ้นมันมากินข้าว
ถ้าเอิ้นน้องเขามาน้องเขาก็กล้าเขากล้อง
เขา เออ เขาก็เลยไม่ได้คลิป
อืม
จ้างกับเอิ้นแล้วเนาะ
อืม
<laughs> อิ่มละ ไปเดินทางต่อเนาะ หืม
แต่สไตล์เกาหลีน้ำในถ้วยยังต้องหมดเลย
ต้มมดนี่เพราะว่าเลยไปแล้วครับนี่ เหลือน้อยเดียวแต่ไม่มีไข่
แต่สาวอีสานกินข้าวมารอบนึงกินยามาป่านนั้นหมอก็ยังว่า มึงกินยาบอกว่าความดันมึงก็สูงเด้อ
ตั้งไว้ไหน
อ่า เอาให้เราเที่ยวอีกเถอะ ไอ้
เนี่ย
ไปเที่ยวอ่ะ อืม
เคี่ยวเบาเหนือห้างติ๊บดำหรือฟังว่า8,000กันนี่ ถ้วยละ4,000
เป็นเงินบ้านเขาก็120
พอครับใบละพันไปบ้านเฮารวยเนาะ8,000โอ้โหเป็นภัตตาคารเนี่ยชาวจานเนาะ ไปบอกลาพี่ก่อนครับติดตามคลิปหน้านะครับวันนี้เบาเหนือก็มาแวะกินอาหารเนาะ
ขอให้พี่คิดขึ้นอย่างกับบ่าวเหนือสาวอีสานจะกินอิ่มนอนอุ่นหุ่นไม่เกี่ยว <laughs> ขอบคุณค่ะ
หุ่นไม่เกี่ยว ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย